สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้พาทุกคนมาคืนชีพอะตอมิก UR เพราะอะไรคอเกโรถึงไม่สามารถหลบได้ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนนี้ก็อยู่ช่อง Nnext กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาคืนชีพตำนานอะตอมิกซามูไรนะครับตัวละครที่สามารถกลับมาเล่นได้อีกครั้งในคอเกโลนะมาดูกันว่าเพราะอะไรทำไมคอเกโลถึงไม่สามารถหลบได้นะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 300,000 ก็จะ 2 ล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาท เพื่อใครกดพานเทฟ Free Fire Roblox One Punch Man และเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครได้เลยนะมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากได้อะตอมนะสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาคืนชีพอะตอมจัดไปสิ่งที่ทำให้อะตอมิกของเราเนี่ยกลับมาติด meta ได้อีกครั้งก็คือบวกขยี้แบบพิเศษ 100% นั่นเองนะครับ 100% นั่นคือต่อให้คอเกโรจะหลบดีขนาดไหนนะคุณก็ไม่สามารถหลบบวกขยี้แบบพิเศษ 100% ของอะตอมิกได้นะครับถ้าสมมติว่าเป็นอะตอมพาส42เนี่ยคือยืนในสนามเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ถูกลบพลังโจมตีไปแล้ว 40% นี่แหละสิ่งที่ผมจะเอามา test เนี่ยครับว่าทำไมมันถึงกลับมาติด meta อีกครั้งอ่ะมาดูในส่วนของอะตอมิกของผมกันก่อนนะครับตอนนี้พลังอยู่ที่ 49 ล้านนะครับผมย้ายมาเป็นสาย HP นะ HP อยู่ที่ 24 ล้านนะเพราะว่าเลือดฟ้าเนี่ยจะได้เยอะๆ แล้วก็ตายยากนะครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยก็มีอาวุธ3ดาวด้วยแต่อันเนี้ยไม่ได้ยัดสุดนะครับอ่ะอุปกรณ์ก็จะเป็น HP เปอร์เซ็นต์ล้วนเลยเนี่ยแล้วก็การ์ด buff เนี่ยมีแค่ 2 ใบนี้นะครับที่ตันนะเพราะใบนี้ผมไม่ได้รีมานะแล้วก็ในส่วนของทักษะเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะมาดูกันว่ามันจะเล่นได้ไหมถ้าทั้งแบบไม่ได้เปิดทักษะดาวใหม่ตัน อัพพวกอุปกรณ์ต่างๆ ดาวไม่ตันเนี่ยมาดูกันว่ามันจะยืนได้ไหมในคอเกโลนะสิ่งที่ผมจะไปในวันนี้ก็จะเป็นโซนิกเนี่ยก็จะเป็นอะตอมิกเป็นกาโร่นะเป็นคิงเป็นเกโรแล้วก็เป็นราชาทะเลลึกนะคือ ผมต้องบอกก่อนนะเผื่อใครเนี่ยที่ไม่มีตัว buff speed ใหม่อย่าง Sonic URV 2 หรือว่าไม่มีตัวสายอาวุธอื่นๆนะแต่ว่ามีอะตอมิกเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะขอแค่มันได้ฟันเท่านั้นนะขอแค่มันได้ฟันนะมาดูกันว่า อะตอมของผมเนี่ยมันจะกลับมาติด meta แล้วก็สามารถเล่นได้อีกครั้งไหมนะเดี๋ยวผมไปหาหวดก่อนดีกว่าไปหาหวดคนในกิลด์เดือหวดใครดีล่ะ หวดคนนี้เวลามีคอเกโลมีด้วงมีอัศวินเฮ้ยเขามี speed มีคิงหุ้ยเขาคือแบบว่าถ้าพูดถึงสาย HP นี่ทีมเขาเนี่ยแทบแบบยืนได้อยู่นะมาดูกันว่าอะตอมิกของเราเนี่ยจะละลายฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะเพราะสาย HP เขาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคมาเปิดสนามมานะฟิงเดี๋ยวผมจะเอาไปคูณ2พอนะครับฟึบขอแค่ได้ฟันนะขอแค่อะตอมผมได้ฟันแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอะตอมผมเนี่ย คือเป็น passive 2นะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกลดพลังโจมตีไป 40% เนี่ยมาให้คนสังหารนะจากโซนิกนะที่สำคัญนะถ้าอะตอมผมเนี่ยได้ทำการแปะบทขยี้แบบพิเศษนะทำให้สถานะล็อกของเกียร์ลมผมเนี่ยแรงขึ้นนะครับราชาก็ต่อยแรงขึ้นกาโลก็แรงขึ้นคือทุกอย่างคือแรงขึ้นนะคือเห็นไหมโดนไปหมัดเดียวฝั่งตรงข้ามถึงก็ติดโล่ไปสองนะฟันท้ายทีจากด้วงนะต่อยสวนก็มากระตั้มโอเคมาโดนไปหนึ่งหมัดเนี่ยเราก็ยังยืนได้อยู่นะฝั่งตรงข้ามนี่คือแทบละลายนะวิชาดาบแสงดาวครับมาชุบปุ๊ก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 นี่ครับไม่ได้เจอนานจัดนะปานวารีฝั่งตรงข้ามถึงก็โดนบวกขยี้ไป6ตัวนะสะสมพลังจุดโจมนะจากราชาทะเลงานขึ้นฟ้าก็ต่อยหน้าสวนลงมาครับตั้มโอ้โห ติดโล่เท่ากับว่า3นะครับโดนโล่ไป3นะฮะพี่จากดวงสวนกลับมานะ ต้มมาไม่ไปแดกโอเคตอนผมก็ยืนได้ชิวจัดเนี่ยแล้วก็ดูดิคอยดูสถานะล็อกนะนี่ครับ combo สายฟ้าแลบจากกาโลผมว่าต่อยหุยดอกนี้แรงจัดแรงจัดครับตั้มสองโอ้ยฝั่งตรงข้ามหายครับฝั่งตรงข้ามหายไป3ครับดวงต่อยสวนกลับมานะ ปั๊มมาไม่ไปแดกโอเคยังยืนได้อยู่อุ้ยดวงไปหงายท้องเลยทีเดียวนะฟุบโอเคก็สถานะล็อกของผมเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะก็สะสมพลังจู่โจมนะฟุบจากราชาให้ตั้มเข้าไปหนึ่งทีโอเคเป็นไงหัวสวินหนึ่งก็ติดโล่นะครับโดนทั้งล็อกโดนทั้งราชาต่อยโดนทั้งกาโล่นะคือแบบแรงจัดนะแค่8บวกขยี้นี่แค่ turn เดียวนะ turn เดียวฝั่งตรงข้ามเหลือ3อ่ะอุ้ยดาบแดงทำงานต่ออีกหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้ครับฟุบมาครับโจมตีทางอากาศจากเกียโรนะครับฟิงมาครับลืมตาตาวิเศษเห็นนะปี๊บกับพริบตาไปหนึ่งทีครับแล้วก็ฟุบสถานะล็อกทำงานจังหวะนี้ฟันทันท้ามาแต่พี่อยากลุกต่อยสวนก็มาครับที่อะตอมของผมนะครับตุ้มเห็นไหมเป็นสาย HP ก็ยืนได้นี่หูยโดนล็อกไปด้วงเกือบตายฟุบโอเคบับโอ้โหเราต่อยสวนก็มาอีกหนึ่งทีตามย้ำมาที่อะตอมนะอะตอมก็ยังยืนได้นะโอเคมาปุ๊บโจมตีเนี่ยขีดจำกัดจากอัศวินนะปาดมานะครับที่การ่องผมนะครับโอเคมาอุ้ยโดนล็อกไปครับติดโล่เลยทีเดียวกาโร่ถึงต้องต่อยธรรมดานะเข้าสู่ turn ที่2นะมา ปุ๊บโอเคฟิงดาวลาวิชาดาบแสงดาวเนี่ยมาแล้วครับปานวารีปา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 โบเข้ามาหนึ่งทีเป็นไงปาวารีเป็นไง ถึงกับตายนะครับอัศวินนะต้องเกิดมาใหม่แล้วก็ปะส่วนที่กาโร่ของเรานะยืนได้อยู่โอเคแล้วก็ตายห่าไปอีกหนึ่งทีนะก็โจมตีเหนือขีดจำกัดมาครับ มาครับมาดูว่าดาบปลายมือกับดาบสมุไรเนี่ยใครมันจะเหนียวกันแนวค่ายกลสังหารจากโซนิกครับฟุบปาคุณนายไปหนึ่งทีแล้วก็ฟุบไปที่ด้วงนะโอเคปึ๊บได้เวลานะเสียงข้างหลังจากคิงนะฟิงเด้งเลือดมาฟิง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 เด้งเลือดเรียบร้อยครับเด้งเลือดเรียบร้อยได้เวลาโจมตีทางอากาศครับตาวิเศษนะครับลืมตามากระพริบตาหนึ่งทีปิ๊บโอเคเรียบร้อยได้เวลาปุ๊บสะสมพลังจุดจมนะมาดูกันว่าหมัดของราชาเนี่ยแปะบวกขยี้แล้วมีตัวไหนตายไหมลงไปนอนหนึ่งนะบัสวินนะครับเรียบร้อยครับเกิดมาใหม่นะแล้วก็โจมตีเหนือขีดจำกัดป่าส่วนก็มาครับ โบเข้ามาทีโอเคเราก็ยังยืนได้อยู่นะชิวจัดเลยนะปุ๊บโจมตีเหนือขีดจำกัดนะจากอัศวินฝั่งของข้าป่าสวนมาอีกหนึ่งทีนะปุ๊บโอเคยืนได้ปุ๊บแล้วก็ตายเกิดไปหนึ่งทีนะก็โจมตีเหนือขีดจำกัดมาอีกหนึ่งทีครับ บุ้งเข้ามาหนึ่งทีมาชิวครับโอ้โหเกิดมาใหม่แล้วก็ฟันให้ทั้งวันเลย ให้เกิดมาฟันได้ทั้งวันนะผมก็ยังยืนได้อยู่อะตอมผมเหนียวจัดเลยนะให้กลสังหารเนี่ยเข้าไปหนึ่งทีนี่ขนาดยังไม่ได้ปลดทักษะยังอัพของไม่เต็มยังยืนได้วิชาดาวแสงดาวไป โอ้ยโดนทั้งรถโจมตีโดนทั้งแปะบวกขยี้โดนล็อกระเบิดแรงโอ้โห คือฝั่งของข้าในต่อให้มีคอเกโลหลบดีนะแต่โดนบวกขยี้ไปก็ยืนแทบไม่ไหวเหมือนกันนะครับเห็นปะ มาครับดาวลาวิชาดาวแสงดาวจากพระเอกของเรานะอุตส่าห์คืนชีพนะขอโชว์หน่อยนะครับโอ้โหอัศวินตายนะครับอัศวินตายแล้วเกิดมาใหม่แล้วก็โจมตีหนึ่งขีดกันนะป่าสวนก็มา โบเข้ามาหนึ่งทีโอเคครับตอมก็ยังยืนได้ครับยืนชิวจัดเนี่ยมาครับสถานะล็อกทำงานจังหวะนี้คอมโบสายฟ้าแล้วจากกาโลครับไปครับ ปั๊มโบเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้โหอัศวินลงไปนอนอีกแล้วนะก็ได้เวลาโจมตีเหนือขีดจำกัดจากอัศวินนะป่าสวนเข้ามา โอเคป่าเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะได้เวลาพันสถานมาเดี๋ยวพี่อยากด้วงเขาจะทำเพื่อนกูจะเอาไม้ไปแดกปั๊มโบโอ้โหยังยืนได้แล้วก็หงายท้องไปหนึ่งทีนะแล้วก็ได้เวลาปุ๊บโอเคมาสะสมพลังจู่โจมแล้วต่อยขึ้นฟ้างัดหน้าแล้วปั๊มนี่เป็นไงไม้มืออะไรไม่สนใจหรอกเลยนะอัศวินลงไปนอนแดนแนวแล้วก็ดาบแดงทำงานหนึ่งทีครับจังหวะนี้ปุ๊บแล้วก็เสียงความหวังจากคิงนะกริ๊ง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 เด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเรียบร้อยเด้งเลือดเรียบร้อยแล้วก็ฟุบวิโดนล็อกไปหนึ่งทีแล้วก็โจมตีทางอากาศจากเยโรครับปึ๊บมาครับลืมตาไปหนึ่งทีกระพริบตาโชโบกระพริบตาโชเรียบร้อยอุ้ยโดนล็อกอุ้ยโดนล็อกจะตายจะตายเลือด วบอย่างนี้เลยจากเลือดเต็มหลอดเลือดแหว่งกับตายนี่ครับแล้วก็เอาไม้ไปแดกแล้วก็ยืนได้อยู่นะปุ๊บแล้วก็พันธานทีจากด้วยหนึ่งทีแล้วมาต่อยอะตอมของเรามาดูว่าอะตอมของเราจะยืนไหวไหมนะปุ๊บโอเคก็หงายท้องไปจากด้วงนะครับปุ๊บแล้วก็โดนล็อกไปหุ่นกาโร่เลือดหายครับแล้วก็ต่อยธรรมดามาจากกาโร่นะปุ๊บแล้วก็ฟันสถานมาเดี๋ยวพีอยากด้วงนะมาดูกันว่าอะตอมของเราจะตายหรือเปล่าเอาไม้ไปแดกโอเคยังยืนได้อยู่นะมาเข้าสู่ turn ที่3นะครับได้เวลาฟิงโอ้ยโดนล็อกโดนล็อกวิชาดาวแสงดาวไปปุ๊บบาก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  ของจริงถึงก็บอกขยี้ไปอีกแล้วนะค่ายกลสังหารจากโซนิกดวงจะตายหรือเปล่าดวงจะตายหรือเปล่ายังไม่ตายนะครับยังไม่ตายก็ได้เวลาเสียงแห่งความหวังจากคิงปุ๊บมาครับเด้งเลือดกริ๊งกริ๊งกริ๊งฝั่งเราคือเหนียวจัดเลยนะ ฝั่งตรงข้ามนี่ทั้งโดนแปะโบกขยี้ทำให้โดน damage แรงขึ้นโดนอะตอม part 2ลดพลังโจมตีโดนล็อกของเกียร์โลระเบิดเรื่อยๆนะตอนแปะโบกขยี้นี่คือโคตรแรงนะแล้วหมัดราชาคือต่อยนอนต่อยนอนนะ ให้กลสังหารนะจุบเข้าไปหนึ่งทีครับจากทรงเด็กนี่ขนาดราชายังต่อยนอนนะได้เวลาวิชาดาวแสงดาวสาคืนชีพมาหนึ่งทีแล้วขอฟาดอีกทีได้ประหลาดนายฟุบเข้าไปหนึ่งทีฟุบมาฟันท้ามาเดี๋ยวพี่จากด้วงแล้วต่อยสวนกลับมานะครับที่กาโร่กับราชาเลยโหตอนนี้ราชาเลือดขา19หลอดจะตายกี่โมงเนี่ยฟุบมาครับแล้วดวงก็หงายท้องไปหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาวิชาดาวแสงดาวปุ๊บ ดิโบไปหนึ่งหุยกาโลเลื่อนหายครับกาโลเลื่อนหายถึงจะขึ้นหลอดใหม่กันเลยเดียวฟันทางเดี๋ยวพี่จากด้วงแล้วต่อยสวนเข้ามา ตั้มโอเคมาอุ้ยหงายท้องหงายท้องแล้วมาครับเพิ่มดาวลานครับคอมโบสายฟ้าแลบไปจึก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 ตั้มโบโอเคยืนไหวไหมอุ้ยเกือบมองเทงเกือบลาบครับฟันทางเดี๋ยวพี่นะต่อยมันที่โซนิกกับคิงนะบังเอาจริงปกติโซนิกเนี่ยจะเป็นตัวที่ตายก่อนในทีมผมเลยนะแต่พอมีอะตอมมาแบบว่าลดพลังโจมตีมีทำให้แบบสถานะล็อกแรงขึ้นเนี่ยคือโซนิกผมยังไม่ตายตอนนี้คือจริงๆถ้าสังเกตนะในคลิปใหม่ๆผมเนี่ยโซนิกเนี่ยจะตายหาตัวแรกนะในทีมผมนะแต่ว่าตอนนี้คือพอเอาอะตอมกลับมาเล่นเนี่ยอู้ยืนได้เว้ยไม่ตายเว้ยแล้วเม็ด gem อย่างเยอะ <laughs> เม็ด gem อย่างเยอะนะครับโอเคตาวิเศษไปหนึ่งทีนะฟิปแล้วก็ได้เวลาอุ้ยล็อกอุ้ยล็อกอุ้ยจะตายจะตายฝั่งตรงข้ามเลื่อนหายฟิบเลยนะโอเคฟันทางเดี๋ยวที่จากด้วนนะต่อยสวนมาเนี่ยตอมนะโอ้ยตายทีเถอะไอ้ซามูไรแต่ก็ไม่ตายเนี่ยฟึบมาดาวลานเนี่ยฟันต่อท้ามาเดี๋ยวพี่จากด้วนต่อยใหม่หนึ่งทีอย่างพวกโซนิกคือไม่เข้าอ่ะต่อยโซนิกไม่เข้าคือเบาหยองอุ้ยหงายท้องไปหนึ่งทีเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามเหลือแค่กาโร่ตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกดข้ามไปเลยนะผมคิดว่าน่าจะชนะนะผมคิดว่านะอุ้ยเรียบร้อยเนี่ยครับอะตอมิกแค่ 13% นะเป็นยังไงบ้างครับกับการคืนชีพอะตอมิกซามูไรของผมนะบอกเลยว่าคอเกโรเนี่ยไม่สามารถลดได้แนวส่วนใครเนี่ยที่ไม่มีสายอาวุธดีๆนะครับหรือว่ามีอะตอมอยู่ก็สามารถนำกลับมาเล่นได้นะเพราะว่าตัวละครนี้ก็สามารถนะครับทำให้เคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้ไวนั่นเองนะครับนี่ก็คือการรีวิวจากผมนะผมก็ได้รีวิวให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบอย่าลืมส่ง Nnext ไป2 ล้าน sub นะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม